สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ เราจะมาแบ่งปันวิธีการแพ็คช่อประธานนะคะ เมื่อวานเราทำช่อประธานไปแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าทำเสร็จแล้วจะแพ็คส่งยังไงนะ แต่แต่ละแต่ละที่แต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการแพ็คไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่อันนี้เรามาแบ่งปันวิธีของเราเนาะว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะแพ็คยังไงเพื่อเผื่อ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำเพิ่งฝึกใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราพยายามที่จะออกมา <coughs> แบ่งปันประสบการณ์เนาะวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบไม่ได้มีเวลาไปเรียนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าความรู้ที่เรามีมันเป็นประโยชน์ อุ้ย <laughs> ขออภัยเสียงไซเรนเอ่อความรู้ที่เรามีมันเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปเผื่อว่าอนาคตอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยมาเก็บเกี่ยวที่เราได้เลยนะ เรายินดีบอกปรึกษาได้นะคะ ว่าจะทำไงอ่ะวันนี้วันนี้เรามาแพ็คช่อประธานก่อน วิธีการแพ็คของเราจะใช้ถุงขนาดใหญ่ไซส์นี้ ยี่สิบสี่คูณสี่สิบสอง นะคะ ตาอะไรไม่รู้ คืออัตราอะไรก็ได้ไซส์นี้นะคะ ได้ไซส์นี้มาแล้ว มันจะเป็นถุงขนาดใหญ่เนาะ วิธีการคือเราจะเอามาพับครึ่งค่ะ คือหนึ่งถุงแบบนี้เราจะทำได้ พับให้ตัดพับครึ่งให้เป็นสองถุง เราจะได้ถุงสองใบเนาะ พับยับไปหน่อยนะ เก็บ เก็บสลึกเลยอ่าเราพับครึ่งเลย พับครึ่งนะคะ เราเราก็ตัด คัตเตอร์ตัดเลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ถนัดใครถนัดท่านนะคะ อันนี้คือมาแบ่งปันวิธีเฉยๆอันนี้คือวิธีการที่เราแพ็คส่งลูกค้าโดยปกติอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นช่อหนึ่งถุงแบบนี้เราจะแพ็คได้แปดช่อนะคะ เวลาลูกค้าไป หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะแพ็คแค่สองช่อ ก็ใช้ถุงไซส์เล็กก็ได้ค่ะ สักถุงไซส์ไหนอ่ะ เก้าใช่ไหม เก้าสิบแปดไหม พูดถึงเก้าคูณสิบแปด หรือว่าถุงไซส์สิบหกยี่สิบหก สิบหกยี่สิบหกที่เราใส่ดอกเดียวเนี่ย ก็เราจะแพ็คได้สี่ สี่ช่อนะ แล้วแต่เราจะแพ็คกี่ช่อส่งเพราะปกติลูกค้าซื้อช่อประธานเขาก็ไม่ได้ซื้อแค่ช่อสองช่อถูกไหมเขาก็จะซื้อแบบ แต่ส่วนมากจะซื้อเป็นคู่ฮะจะ สิบช่อ แปดช่อสิบช่อยี่สิบช่อสี่สิบช่ออะไรเงี้ยแล้วแต่ ซื้อเป็นคู่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ถุง มาสองใบ ถุงนี้มีก้นอยู่แล้วนะคะเขาเป็นส่วนก้น ถุงนี้ไม่มีก้นจะทำยังไงอ่ะมาดูวิธี เอาถุงที่ไม่มีก้นเนาะ อันนี้เป็นรอยคัตเตอร์ที่เราตัดเมื่อกี้มันไม่ค่อยสวยไม่เอาเราเอา ตรงนี้ นะคะแล้วเราก็ทำก้นถุง ใช้เอง ทำยังไง เทปใส ใส่นี่เนาะ ที่เราติดกล่องนี่แหละค่ะ ครึ่งหนึ่ง ฝั่งละครึ่ง ครึ่งไหมเนี่ย ครึ่งไหมไม่ถนัดไงมันขวางเจอกล้อง นี่เนาะ มันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมโต๊ะมันเป็นสี เข้าไปกับ มันจะครึ่งหนึ่งเนาะแล้วเราก็พับ พับไป ให้มันติดกับอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้ก้นถุง นี้ตัดส่วนเกินออก อย่าไปตัดถุงนะตัดแค่ส่วนที่เป็นสกอตเทป อ่ะ ถุงยับ ได้ถุงแล้วนะคะก็จะเราเราก็จะได้ถุงที่มันมีก้นใช่ไหมคะ ทีนี้ <coughs> ช่อที่เราจะเอามาใส่ก็คือแปดช่อแปดช่อทำยังไง แปดช่อก็คือนี่สองช่อใช่ไหมคะ เอามาประกบกันแบบนี้หลังชนหลัง ที่เราให้เบี่ยงปมโบเบี่ยงปมลวดนะคะเพื่อการนี้ด้วยก็คือหลังตัวนี้จะได้เรียบๆไม่สะดุดปม เราก็จะเอามาประกบคู่กันแบบนี้ นะฮะ แบบนี้เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ใช้เชือกฟางก็ได้ค่ะ หรืออะไรก็ได้มามัด <coughs> มัดไม่ต้องแน่นนะคะ มัดแบบให้เขาอยู่ด้วยกันหลวมๆ เผื่อให้ลูกค้าเข้าไปแกะด้วย ทำแบบนี้ นี่สองช่อนะคะ เป็นหนึ่งหนึ่งอันแบบนี้ใช่ไหมทำมาสี่อัน สี่อัน อ่ะ แล้วก็ เริ่มแพ็คกันเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แบบ ตะแคงแบบนี้นิดนึงนะคะ ให้พอสี่ นี่นะ อาจจะหลุด โฟกัสนิดนึงนะคะ เพราะว่าโต๊ะมันเล็ก ชึบ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ค่ะ จากนั้น ให้เราใช้แม็กล็อก ล็อกด้าม ล็อกด้ามของอันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ไม่ถนัด ด้ามของช่อ เมื่อเราวางตรงพอใจแล้วนะคะ ล็อกสองข้างแบบนี้ อ่า ให้เขาอยู่ใน ในช่องที่เราจำกัดให้เขา ช่องนี้นะ ล็อกทุกอัน ไม่ให้เขาแบบ ดิ้นไปไหนค่ะ คือเราต้องแน่ใจนะเราวางแบบว่าตรงแล้วให้เขาแบบตั้งได้นะ ล็อกครบแล้วทั้งสี่อันค่ะ ก็ แม็กปักถุงปกติ จริงๆจะแม็กเป็นสิบช่อก็ได้นะ แต่ว่ากล่องเราไม่พอใส่ เลยเอาแค่แปดพอ แปดนี่ก็ใหญ่แล้ว โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้ว อันนี้คือเก็บสามารถแบบว่าเก็บแบบตั้ง แบบนี้ได้ นี่เนาะ เวลาแพ็คเสร็จก็จะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เตรียม ที่จะ ลงกล่องนะคะ การเลือกใช้กล่อง บรรจุช่อเราเนี่ยก็ควรเลือกที่มันมีความแข็งแรงเนาะ เลือกที่ ห้าชั้นนะคะ กล่องลังกระดาษห้าชั้นน่ะจะแข็งแรงนิดนึง ถ้าเป็นลังขนมอะไรเงี้ย คือไม่แนะนำเลย เพราะมันมันกล่องใหญ่ก็จริง แต่ว่ามันนิ่มนะคะ แล้วเวลาขนส่งเขาไม่ได้ปราณีปราศัย <laughs> ดอกไม้เราทำไปสวยๆ แต่ถ้าแพ็คไม่ดีอะค่ะ ไปถึงลูกค้าก็จะเละเนาะ ก็ เลือกใช้ ลังที่มันแข็งแรงนิดนึงค่ะ ถ้าส่งของลังใหญ่แบบนี้พี่ก็เลือก ไปรษณีย์เนาะ ค่าส่งประหยัดค่าส่งให้ลูกค้าหน่อย ถ้าลูกค้าไม่รีบใช้นะคะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะ วิธีการแพ็คเตรียมส่งลูกค้า ถ้าเราเอาไปให้ลูกค้าก็ ถ้าใครจะใช้เชือก เอ้ยลวด เอ้ยไม่ใช่ เชือกใช่ไหม ร้อย เอาไปแขวน ได้นะคะ อย่างนี้ก็ตั้งได้ สบายมาก ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ